วิธีเปิดตะกร้าสินค้าที่ TikTok Shop เขาทำกันยังไงเยรสวันนี้เยรสจะพาไปเปิดตะกร้านะคะที่ TikTok Shop กันเพื่อรับค่าคอมกันนะคะเพื่อรีวิวสินค้าและรับค่าคอมกันนะคะแต่เงื่อนไขนะคะของ TikTok Shop นะคะคุณจะต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปก่อนนะคะและมีอายุนะคะ18 ปีนะคะขึ้นไปเราถึงจะสามารถที่จะไปเปิดตะกร้านะคะเพื่อจะรับค่าคอมได้นะคะวันนี้เพื่อนๆค่ะอย่าลืมแชร์ไปให้คนที่ยังไม่รู้นะคะทำแล้วก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะหลายคนยังไม่รู้เราไปทำกันเลยจ้า หรือหน้าช่องของเราก่อนนะคะก็คือนะคะพอเรากดเข้ามาหน้าช่องของเรานะคะไปด้านบนนะคะด้านบน3ขีดขวามือค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะคะและนะคะเพื่อนๆกดเข้าไปจิ้มเข้าไปเลยนะคะแล้วเรานะคะจะเห็นนะคะคำว่า TikTok Studio ค่ะเพื่อนๆ TikTok Studio นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะเพื่อนๆจิ้มเข้าไปพอจิ้มเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเสร็จนั้นก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะเพื่อนๆค่ะพอเราขึ้นหน้านี้เสร็จแล้วก็จะเขาก็จะเขียนว่านะคะศูนย์สร้างรายได้ใน TikTok ค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆกดคำว่าเริ่มใช้งานตามรูปเลยนะคะต่อจากนั้นพอเรากดจิ้มปุ๊บเข้าไปปุ๊บนะคะเราก็จะมาหน้านี้นะคะเพื่อนๆก็กดเข้าไปตรงคำว่า TikTok Shop นะคะสำหรับ Creator นะคะที่รถวงกลมไว้ให้นะคะเพื่อนๆค่ะต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็คือจิ้มเข้าไปค่ะพอจิ้มเข้าไปเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเข้ามาหน้านี้เขานะคะก็จะขึ้นให้เราอ่านนะคะว่าเรามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะคะในการสมัครหรือเปล่านะคะเขาจะเขียนว่านะคะข้อ 1 ปฏิบัติตามกับแนวทางปฏิบัติของชุมชนนะคะข้อ 2 ผู้จะต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปข้อ 3 คุณจะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะเพื่อนๆต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ดูข้างล่างนะนำไปใช้ค่ะเพื่อนๆกดคำว่านำไปใช้นะคะกดเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วนะเขาก็จะขึ้นมาหน้านี้เขาก็จะบอกว่ายินดีด้วยการสมัครของคุณได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ต่อจากนั้นค่ะเพื่อนๆดูด้านล่างนะคะเลื่อนลงมานะคะเราจะเห็นว่าเริ่มการสร้างรายได้ค่ะเพื่อนๆค่ะจิ้มเข้าไปจ้าพอเราจิ้มเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราขึ้นมาหน้านี้นะคะรับค่าคอมนะคะพิเศษจากวิดีโอ Affiliate นะคะนั่นก็หมายถึงว่าเราสร้างวิดีโอนะคะเพื่อจะเอามานะคะวางที่หน้าบ้านของเราเพื่อรับค่าคอมนั่นเองนะคะเพื่อนๆกดคำว่าเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะพอกดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นหน้านี้ค่ะมาที่ตลาดสินค้านะคะตรงนี้ตลาดสินค้านะคะเราก็จะไปค้นหาสินค้ามาวางที่หน้าตะกร้าของเรานะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราจะนำคลิปอีกคลิปหนึ่งมาแบ่งปันในการวางสินค้านะคะเราไปดูนะคะด้านหน้าของเรานะคะว่าหน้าบ้านของเรานะคะเพื่อนๆเราจิ้มไปที่หน้าบ้านของเรานะเราจะเห็นตะกร้าแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมตะกร้าที่รถวงให้ดูนะคะตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นตะกร้า นะคะ ของเราแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะตะกร้าสินค้านะคะ เราก็จะนำสินค้ามาวางนะคะ ที่ตะกร้าของเรานะคะ และสามารถที่จะเอาสินค้านะคะมาทำวิดีโอนะคะ แล้วก็วางลิงก์สินค้าวางตะกร้าสินค้านะคะ เมื่อนะคะเพื่อนๆเรานะคะ เข้าไปกดสั่งซื้อเราก็จะได้ค่าคอมนั่นเองนะคะ ค่ะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆค่ะหรือใครอยากรู้อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ บอกยายโรสนิดนึงเดี๋ยวยายโรสจะมาทำคลิปแบ่งปันให้ค่ะยินดีแบ่งปันทุกช่องทางค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ รัก FC ทุกท่านนะคะ ฟังจบทำเป็นแน่นอนอย่าลืมแชร์เก็บไว้ดูนะคะทำรายการโปรดไปด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะรัก FC ทุกท่านสวัสดีค่ะ